How to แต่งตัวออกงานครับ สวัสดีครับพาร์คนะครับ วันนี้พาร์คจะมาแนะนำสไตล์การแต่งตัวของพาร์คเวลาเราไปออกงานเนี่ยจะต้องแต่งตัวแบบไหน ก่อนหน้านี้พาร์คก็ไปออกงานแบบเยอะมากๆเลยนะครับ มีทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานที่ต้องไปเจอผู้ใหญ่ งานไปเจอลูกค้างานแฟชั่นโชว์คือมีหลายงานมากจริง ๆ จริง ๆ การแต่งตัวของผมเนี่ยจะแบ่งเป็น สาม รูปแบบง่ายๆนะครับ แบบแรกแบบ formal ทางการเลย แบบที่ สอง smart casual กึ่งทางการ แบบที่ สาม จะเป็นแบบ casual นะครับ วันนี้เตรียมมาอย่างละ สอง ชุด จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ
Khun Park T V.
เริ่มจากแบบทางการ เดี๋ยวมาเริ่มชุดแรกกันเลยดีกว่า พาร์คชอบสุดตัวนี้นะครับ มีความเป็นลายลายเสื้อกั๊กสีเทา ส่วนกางเกงจะเป็นกางเกงสีเทาเข้มแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ ก็เหมาะสำหรับไปงานดินเนอร์ ไป rooftop อะไรที่มันดูทางการก็เหมาะเลยครับสำหรับ formal ตัวที่สองนะครับพาร์คก็เลือกเป็นเสื้อสูทสีเทาเข้มแบบนี้นะครับ มีเสื้อกั๊กด้วย แล้วก็มีเนคไทด้วยครับ ไปดูกันครับ ไปกัน ใส่ออกมาแล้วรู้สึกเออทางการมากๆเลย งานที่ต้องไปเจอลูกค้าจะต้องไปเจอผู้ใหญ่นะครับ ก็เหมาะเลยครับกับลุคนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับ formal เมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาดู smart casual กันจะเป็นแบบกึ่งทางการสำหรับ smart casual ลุคแรกจะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสูทสีครีมนะครับ ส่วนกางเกงก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ใส่แล้วดูแบบชิลๆขึ้นมา ก็คือเหมาะกับงานที่ไม่ได้ทางการมากๆนะครับ จะเหมาะกับงานอีเวนท์ที่แบบ casual ขึ้นมา Smart Casual สไตล์แรกก็จบไปนะครับ มาดู Smart Casual สไตล์ที่ สอง กันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นแจ็คเก็ตสีน้ำตาลอ่อนนะครับ มาต่อกันที่สุดท้าย casual นะครับ ก็จะ casual สุดๆเลย ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดเลยนะฮะ เสื้อสูทจะมีความบาง เป็นกางเกงแบบ casual สุดๆ รองเท้าผ้าใบ เดี๋ยวไปใส่แล้วมาดูกันครับ มันเหมาะกับงานที่แบบมีความชิลนะครับ มีความสปอร์ตเล็กๆ ไม่ได้ทางการมากก็เหมาะเลยสำหรับลุคนี้ครับ สำหรับ casual ลุคที่ สอง ใส่กับแจ็คเก็ตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใส่แล้วมาดูกันครับ พอใส่ออกมาแล้วเฮ้ยดูดีมากเลย แล้วก็เทรนด์ oversize ก็กำลังมานะครับ ก็จบกันไปนะครับทั้งหมด สาม แบบตั้งแต่ formal smart casual แล้วก็ casual เลยนะครับ ใครที่ชอบลุคไหนก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ เห็นเสื้อผ้าเยอะๆ แบบนี้ เอาจริงพาร์คช้อปปิ้งหนักมาก พาร์คชอบไปช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามมากๆเลยนะ สวรรค์ของนักช็อปเลยจริงๆ และที่พาร์คมาช้อปปิ้งวันนี้นะครับ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นร่วมกับบัตรเครดิต ที ที บี เขาจัดทริปไปมาลดีฟแบบ Luxury และฟรีตลอดทริป เพียงแค่ คุณไปช้อปปิ้งห้าห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็น The Emporium The EmQuartier Central Embassy สยามพารากอน หรือที่นี่ไอคอนสยามนะครับสำหรับ Top Spender สี่ท่านแรกที่ถือบัตรเครดิต ttb โดยมียอดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไป ในแต่ละรอบรายการ ก็ได้สิทธิ์ลุ้นรับเที่ยวทริปมัลดีฟไปแบบฟรี ๆ เลยครับ
บินชั้นธุรกิจ นอนโรงแรม ห้า ดาว The Saint Regis Maldives นะครับ สี่ วัน สาม คืนไปเลย
มูลค่ารวมกว่า ห้าแสนสองหมื่น บาทต่อท่านเลยครับ สำหรับบัตรเครดิต ttb บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ และเขามีถึง สาม แบบให้คุณเลือกนะครับ แบบแรก ttb So Fast รูดเท่ากันแต่ได้คะแนนมากกว่า สายสะสมคะแนนเนี่ยต้องชอบใบนี้ครับ เพราะทุก สิบ บาทได้ หนึ่ง คะแนนเลยครับ บัตรต่อมาบัตรเครดิต ttb Absolute รับคะแนนสะสมเร็วขึ้นคูณ สอง เมื่อใช้จ่ายออนไลน์ ใบที่ สาม บัตรเครดิต ttb Reserve รวมเอกสิทธิพิเศษเหนือระดับให้คุณได้ประสบการณ์ที่พิเศษเหนือกว่าใคร เช่น รับเครดิตเงินคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากร้านอาหาร Fine Dining ชั้นนำทุกการใช้จ่าย สิบ บาท รับคะแนนสะสม สอง เท่า ส่วนลดและบริการต่างๆ จากโรงพยาบาลชั้นนำ บริการแผนประกันภัย การเดินทางทางครอบครัว คือพาร์คเป็นคนที่เดินทางบ่อยแล้วพาร์ครู้สึกมันคุ้มกับตรงนี้มากๆ ก็เลยถือเป็นบัตรใบหลักเลยครับ
ใครที่อยากไปมัลดีฟต้องรีบมาช้อปปิ้งนะครับผม
และพาขอย้ำอีกนิดนึงสำหรับแคมเปญ Maldives นะครับ เพราะว่าเป็นทริปที่คุ้มมากจริงๆ คือเราจะได้บิน Business Class นอนโรงแรม ห้า ดาวนะครับ บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนให้เท่ากับ ttb ครับสำหรับใครที่สนใจทริปนี้นะครับ รอบ สอง เขาเปิดแล้วครับ บัตรทุกใบสามารถร่วมกับแคมเปญนี้ได้หมดเลยครับ สามารถลงทะเบียนได้ผ่านแอปพลิเคชัน ttb Touch หรือส่ง เอส เอ็ม เอส ตามหมายเลขนี้เลยนะครับ รีบไปลงทะเบียนแคมเปญนี้กันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันที่ Maldives ครับสำหรับคลิปหน้าพาร์คจะมาแนะนำการแต่งตัวหรือว่าอะไรอีกนะครับ ก็ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย
Khun Park T V.